พอดีมาเยี่ยมลูกค้าประกันที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เป็นเด็ก เด็กเล็ก เล็กมากไหม ไม่เล็กมาก ประมาณ สี่ห้าขวบนะคะ เป็นโรค อาร์ เอส วี ก็มาดูแลแล้วก็ในระหว่างเนี้ยลูกค้าที่ดินน่ะมาโทรมาว่าอยากดูที่ดินที่ร้านก็เลยจะต้อง รีบออกจากโรงพยาบาลขอตัวลูกค้าแล้วก็ไปขายที่ดินที่ร้านค่ะ ชีวิตประจำวันแต่ก็ดีใจที่ได้ทำงานได้ดูแลทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประกันแล้วก็ลูกค้าที่ดินเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ คือตอนเนี้ยลูกค้าบอกว่า อ้าว ไม่เป็นไร ออกบันได ก็เลยคุยกับลูกค้า ว่าเนี่ยเดี๋ยวอยู่โรงพยาบาล แล้วมันจะต้องใช้เวลาเดินทางกลับแบบนิดนึงลูกค้าแบบสะดวกรอ ลูกค้าก็บอกว่าจะรอแล้วเราก็ต้องแบบ รีบ